วัดเทพนิมิตร
วัดเทพนิมิตร เป็นยังไงวัดเทพนิมิตรเป็นลักษณะยังไง
วัดเทพ วัดเทพนิมิตรมันสวย
อืม สวยยังไง
อืม
สวยแบบสวยสุดเลยเหมือน
อืม
เหมือนของญี่ปุ่นเลย
มันมาญี่ปุ่น
เหมือนของญี่ปุ่น
เคยไปเยอะญี่ปุ่น
เคยเคยไปญี่ปุ่นไหมล่ะ
ไม่เคย
อ้าว
อ่ะแล้วรู้ได้ไงว่ามันเป็นเหมือนญี่ปุ่นอ่ะ
เอาก็ไปเห็น
ไหน
อ๋อ
มีป้ายจีนด้วย
ป้ายจีนเขาเขียนว่าไงคะ
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
อ้าว รู้ยังไงเป็นป้ายจีน
อ่าแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นป้ายจีน
เอาก็หนูรู้ก็ก็หนูเห็น
เหรอ อืม
แล้วไปยังไงต่อแล้วแล้วยังไงไปอะไรยังไงเล่า
แล้วก็เห็น
ที่ไปเที่ยวให้ฟัง
เห็นเดินทางไปเรื่อยๆหนูตื่นขึ้นมา หนึ่งตื่นหนูเห็นพริกหนึ่งดอก
อ้าวเฮ้ย
เอ้า
คือไม่เก็บมาขายให้แม่จิ๊บ
แม่เนี่ยคนเก็บพริกนู่นกออยู่นู่น
เออเก็บมาด้วย
เออ ซื้ออะไรมาฝากน้องปู
ทำไมถึงว่าไปเห็นพริกหนึ่งดอก
หนึ่งดอกเขาหล่นหล่นหล่น หล่น เสร็จแล้ว นี้แล้วก็เดินทางไปนู่นไกลๆนู่น
แล้วไปไหนต่อ
ไปวัดเทพนิมิตร
วัดเทพนิมิตรก็วัดเมื่อกี้แล้วจะไปวัดอื่นต่อวัดไหน
เออ
ไปวัดผาตากเสื้ออ้อไปวัด
ไม่ได้ก็โง่มาของเก่าอีก
วัดเทพนิมิตรน่าไป โอ้
วัดเทพนิมิตรแล้วไปเห็นอะไรอีก
ไปเห็นอ๋อที่ไปวัดผาตากเสื้อ แล้วก็ไปวัด หลวงปู่เออหลวงปู่อะไร หลวงปู่
หลวงพ่อขันตี
หลวงพ่อขันตีทำไมไม่รู้
วัดอะไร รู้ดิแม่ไปมาก่อนปันแล้ววัดป่าอะไร
แล้วก็วัดป่า
ปุ่นอ่ะไปพูดให้น้องปูฟัง
หลวง
วัดป่าอะไรแม่
หลวงพ่อขันตีอยู่วัดป่าอะไร
น้ำตาไหลยาย
ผาซ่อนลิง
วัดป่าม่วงอะไร
วัดป่าม่วงไข่
อ๋อ
เก่ง
เออพูดให้น้องฟัง
ที่ที่ภูเรือ
ที่ปูเรือ
เออแล้ว
อ้าว
ภูเรือภูเรือไม่ใช่ปูเรือ
ปัน อืมภูเรือ แล้วไปนอนที่ไหนได้นอนวัดป่า
แล้วที่ผาตากเสื้อ
โอ้แล้วไปนอนวัดผาตักเสื้อ
อืม
กับเทพนิมิต
อ๋อวัดเทพ
อืม
เห็นเสื้อตากเยอะไหม
นิมิตร
เยอะเยอะ
กี่ตัวเขาตากเสื้อกี่ตัว เหรอ
แล้วมีวัดผาซ่อนลิงไหม วัดผา
ไม่มี
แล้วเรามีวัดซ่อนอะไร
หอมอ่ะ
เออเอาพูดว่าพูดแบบ
วัดผาแล้วมีวัดผาอะไร
วัดผาตากเสื้อ
เออ
ไป
เรือเรือ
ไปวันแรกนะไปวันแรก
วัดผาซ่อนซ่อนลิงไว้
วัดผาซ่อนแก้
นั่น
อ้าวนึกว่าซ่อน
ว
อืมวัดผาซ่อน
ลิงไว้
เอาเอาแก้วมาซ่อนเอา
แก้ว
เออ
ลูกแก้วมาซ่อน
สวย
ซ่อนไว้
เหรอเขา
ไหม
ตรงไหน
ซ่อนไว้ตรงไหนล่ะได้เก็บมาไหมอ่ะ
ซ่อน
ซ่อนไว้ตรงไหนเห็นไหม
เห็นมันหล่น
เห็นมันหล่นแล้วทำไมไม่เก็บมาฝากน้องอ่ะ
อ้าว
เขาไม่เก็บ
เหรอคะ
อ้าว แล้วมันหล่นแก้วนะ
น้องก็ฟัง
เอาแก้วซ่อนไว้
อ๋อ
แล้วไปไหนต่อ
ของจริงนะนี่
อ้าวของจริงเออ
ของจริงนะเนี่ย แล้วไปไหนต่อพูดให้ฟังหน่อยมีพูด
เว้ยแม่จะสูบลงมาให้แม่เลย
ค่ะ
ถ้าเล็กนิดนึงก็สูบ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 ให้มันให้น้องเล่นได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ เอาพูดให้ฟังหน่อยคนรอฟังก็รออยู่เนี่ย
แล้วก็ แล้วก็มี
จะไปที่ไหนอีก
ทีนี้
ได้ไปวัดป่าห้วยอะไร
วัดป่า
ไม่วะ
ห้วยวะ
ไม่ใช่วัดป่าห้วยวะมันอยู่บ้านเราวัดห้วยลาดใช่ไหม
อ้าวผมก็เลยนึกว่าไปวัดไปยังไงมาถึงวัดป่าห้วยวะ
ห้วยลา
ห้วยวัดห้วยลาดมีอะไรบ้าง
วัดห้วยลาก็มีปลา
มีปลา
ปลา
เขาเพิ่งทำใหม่
โอ้เขาเพิ่งทำใหม่
อืม
ดูอันนี้ก็ฟัง
ว่ามีอะไรอีกจุดสนใจ
อ่ะครู
แล้วก็มีช้างแล้วก็มีเสือ
ครูเอ้ย
อ๋อ
วัดเทพนิมิตมีเสือด้วยค่ะ
ฟังพี่อันปันบอกเออพี่อันปันเขาไปเที่ยวไหน
เสือจริงๆหรือเสือปลอม
พี่อันปันเขาไปเที่ยวไหนมา
เสือปอมปอลอม
อ้าว
ๆเสือปลอมๆแล้วมีเป็นแล้วไปไหนอีกเล่าให้แม่ฟังหน่อยแม่ยังไม่ทันได้ถามเลย
แล้วก็ไปดูแมว
พี่อันปันซื้ออะไรมาฝากน้อง
ดูแมว แมวที่ไหน
แมวเขาเขียนป้ายไว้สวนสัตว์โคราช
เอ้า
อ้าว
อ้าว
มาโคราช
ได้ไปสวนสัตว์โคราชด้วยเหรอ
โอ้ตีโค้งไปโคราชแล้วเว้ย
เอาปันได้ไปโคราชอยู่บ่
มาหนูเห็นป้ายป้ายทางเข้าสวนสัตว์น่ะเขามีสวนสัตว์
อ๋อ
อืม
สวนสัตว์ที่ไหน
อยู่ตรงป้าย
อืม
อยู่ที่ไหน
นี่สมมติสมมติเราวัดป้ายใช่ไหม
เออ
อืม
แล้วก็มีลิงมี
เอามาพูดมาพูดนะฟังนะ
อืม
ช้าง
อืม
มีมดมี
อ่ามดก็มี
อืม
มี มีเสือมีลิงมี มีเอ่อมีเต้าหู้อ้อไม่มีเสือ
อ้าว
เออ
แล้วก็มี
มีหรือไม่มีเสือนี่
มีเสือ
เดี๋ยวบอกว่ามีจิ้งจกด้วย
แล้วก็
อืม
มีจิ้งจอกแล้วก็มีตุ๊กแก
อ้าว
อืม
แล้วก็มีไดโนเสาร์อ่ะ
โอ้มีไดโนเสาร์ใหญ่ด้วย
โอ้ไม่ไดโนเสาร์ใหญ่ไม่ใช่วัดไม่ใช่วัดหนองกินเพลบ่
จิ้งจกก็มี
วัดท่าโอ้วัดถ้ำกองเพล
เอา
เออ
ได้ไปไหมวัดถ้ำกองเพล
ไม่
ไม่ได้ไป แล้วไปไหนต่อเดินทางไปไหนต่อ
วันนี้ ตอนตอนนี้เขาเอาละมุนมาขายแล้ว
ละมุดมีเหรอคะ
เหรอ แล้วไปซื้อละมุดมาฝากน้องเหรอ
นี่ เดี๋ยวแม่หนูจะพาไปซื้ออยู่ถ้าเป็นเด็กดี
อืม
ถ้าเป็นเด็กดีถึงได้กินละมุดเหรอคะ
ใช่เหรอ
โอ้ยตาย
ตายแล้วอีแม่อีพ่อ
ฝันเอ้ย
โอ้ได้กินละมุด
เสร็จแล้วค่ะบ๊ายบายแล้วก่อน
ถูก โอ้
อืม สนุกไหมคะการเดินทางทริปนี้
สนุกมากเลยค่ะสนุกแบบจิตใจนะคะ
อ๋อสนุกที่จิตใจเหรอคะเพราะเราได้ไปทำอะไรคะ
ค่ะ ธรรมะ
ได้ไปธรรมะโอ้โห
ไปธรรมะเห็นไหมครูเขาให้ไปธรรมะ
สนุกที่จิตใจได้ไปธรรมะโอ้ดีมากเลยค่ะ คนชอบทำบุญเนาะ
ได้หยอดเหรียญด้วย
ให้หยอดเหรียญด้วย อ๋อหยอดเหรียญแล้วจะมีอะไร
ไปไหนล่ะอืออืออือ
แล้วก็มีเขาพูดมีภาษาอังกฤษด้วย
เหรอ
แล้วก็มีจระเข้ค่ะแม่
อืม
มีพญานาค
อืม
พญานาคพญานาค แล้วก็เขาให้ตักำใส่
พญานาค
ปู
พญานาค
เห็นจระเข้เห็นไหมปู
อืม ตักน้ำเสร็จ
ปกปักคุ้มครองให้หาย
เอออาปูไม่ได้ไปกับเขาเว้ยอาปู
โอ้ปกปักคุ้มครองให้หาย
ให้ยายหายก็ได้
ให้ยายหายก็ได้
ใส่ตัวเองก็ก็ให้คนอื่นหายด้วย
อ๋อ
ในหัวตัวเอง
อ๋อพรมในหัวเจ้าของ ขอพร โอ้ดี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 
เอาน้องนะ
เอาเอาเอาน้องนั่ง รักน้องไหม
รักค่ะ
อืม น้องภูแบร์นั่นมองแต่แม่ปู
เออเออเออเดี๋ยว
แบบดีๆนะคะ
จับน้องดิ
อ่าจบการจบการอัดวิดีโอแล้วค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
บ๊ายบาย